สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหลิงเหมือนเดิมนะคะ กับเมนูอาหารสุขภาพที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นเมนูลาบเทมเป้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหลิงก็จะขอใช้เทมเป้แทนหมูสับนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะคะ และโปรตีนสูงมาก นอกจากที่จะมีโปรตีนสูงแล้ว มันยังมีไฟเบอร์เยอะมากนะคะ ซึ่งไฟเบอร์ตัวนี้แหละค่ะ เรียกว่าเป็นพรีและโปรไบโอติกที่ดีสำหรับจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้เรานะคะ ที่หลิงเลือกเมนูนี้ต้องบอกเลยว่าเมนูอาหารสุขภาพเนี่ยมันรสชาติจืดใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยเราสามารถเติมความเปรี้ยวความหวานความเผ็ดได้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ แต่เราก็ยังใช้สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวที่ดีให้กับเมนูนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันเลยนะคะว่าวิธีทำทำง่ายยังไงบ้างค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาเทมเป้อันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเทมเป้ชิกพีผสมคีนัวนะคะ มาสับกันก่อนนะคะ วิธีการนะคะ เทมเป้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกินสดเลยก็ได้นะคะ คือหมายความว่าเราสามารถที่จะสับๆแบบนี้แล้วก็คลุกกับเครื่องปรุงเราได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดต้องชอบแบบร้อนๆหน่อย ก็เอาไปรวนในหม้อแบบที่เรากำลังจะทำได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะใส่เทมเป้ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ส่วนประกอบอย่างอื่นตามลงไปนะคะ อันดับแรกเลยพริกป่นนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยนะคะ เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซึ่งน้ำตาลมะพร้าวแท้เนี่ยก็จะมีค่า GI ที่ต่ำ แล้วก็ยังมีวิตามินในตัวน้ำตาลอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ใส่ตามลงไป ตามด้วยน้ำปลานะคะ แต่อันนี้เป็นน้ำปลาวีแกนที่ทำจากสาหร่ายนะคะ เราก็ตามลงไปได้เลยค่ะ เราจะรวนกับน้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ สักประมาณ 2-3 นาทีได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะรักษาคุณค่าของเจ้าตัวพรีไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดีๆที่อยู่ในเทมเป้เนี่ย ก็จะรวนแค่แป๊บเดียวให้ร้อนก็พอนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ ซึ่งมะนาวนี้ก็มีวิตามินซีสูงพอกินกับเทมเป้ก็จะทำให้ดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะตามด้วยหอมแดงนะคะ ตามด้วยผักต่างๆได้เลยนะคะ ก็จะมีใบมะกรูดซอยนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ หั่นฝอยนะคะ สุดท้ายนะคะ หอมขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเติมใบสะระแหน่ลงไปนิดนึงนะคะ รวนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ กับเมนูลาบเทมเป้ที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็หอมรสชาติจัดจ้านตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทานคู่กับผักสดหรือว่าข้าวเหนียวกล้องที่เราหุงเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะ โรยด้วยหอมเจียวเล็กน้อยนะคะ ให้ได้ความกรุบกรอบค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับเมนูลาบเทมเป้ของเรานะคะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าดีกับทุกๆคนในครอบครัวเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งโปรตีนสูง แล้วก็ยังทำให้เด็กๆเนี่ยได้ทดลองทานพวกผักสดต่างๆนะคะ ช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญก็ยังมีแคลเซียม แล้วก็วิตามินต่างๆ ที่เด็กๆต้องการนะคะสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ก็ยังเป็นเมนูที่ดีมากๆ จะสังเกตว่าเมนูนี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันในการผัดเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเมนูที่เรียกว่า whole food มากๆ คือมีการใช้ถั่วเต็มเมล็ดนะคะ แล้วก็ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็คนที่มีไขมันในเลือดสูง ตัวนี้ก็ยังดีต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ของผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ ที่เราจะต้องรักษาจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้ของเราให้เราสุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนสุขภาพดีค่ะ